ที่นี่มาแนะนำในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะพี่ส้มโอ
พร้อมแล้วค่ะน้องด้า
ยังได้บอกว่าหลายจุดมากๆเลยที่สงขลาเขาจัดกิจกรรมนะคะเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวพาไปแนะนำกันค่ะนี่เลยค่ะเทแรกถ้าใครไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวเราแนะนำวันนี้มีหลากหลายเทนะในวันเท
อืม ค่ะ ค่ะ
12 ถึง 13 เมษายน 2567 นะเทถนนเสน่หานุสรณ์ถนนธรรมนูญวิถีถนนนิพัฒน์อุทิศถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 นะคะจะมีการจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงขลา 2024 ค่ะนี่ใครที่สนใจนะคะก็ไปกันได้ที่บริเวณดังกล่าวแล้วก็ยังเลยนะคะเทลานกิจกรรมแก๊สโซลินหาดใหญ่ค่ะเขาจัดกิจกรรมแฉะไม่จ๊ะ6ไม่รู้เป็นปลือแล้วนะว่ากลางที่6แล้ว
อืม แสดงว่าเป็นปีที่ 6แล้วเออ
ค่ะเขาจัดตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 15 เมษายนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เทนีค่ะคึกคักไม่แพ้กันทุกปีเลยเทลานนาศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะเขาจัดกิจกรรมเซ็นทรัลหาดใหญ่สงกรานต์เฟสติวัล 2024 ค่ะเทนีเขาจัดตั้งแต่วันที่ 12 ไปจนถึง 19 เมษายนเลย
ว้า 8 วันเลยนะ
หลายวันค่ะแล้วก็มีเลยนะคะเทนาลานไอคอนหาดใหญ่สงขลาค่ะเขาจัดกันค่ะซาดกันย้าย comeback ค่ะตั้งแต่วันที่
นี่
10 นี่จัดแล้วนะไปจน
ค่ะ
แค่แหละแค่เริ่มแหละ
เคเค
10 ถึง 12 เมษายนค่ะนี่หลายวันนะหลายเทต้องบอกว่าใครเทสะดวกเทไหนวันไหนก็แลตามนี้ได้เลยยังเลยค่ะ
ยังเลยน้องด้าที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะกิจกรรมร้อยศาสตร์นะคะ
อืม อืม
18-19 เมษายนค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะที่ไปที่สงขลามันก็จะมีที่ลานดนตรีหาดชลาทัศน์สงขลานะคะ
ค่ะ
13-15 เมษายนกับ Amazing Splash สงขลา Festival นั่นเองค่ะ
อืม
กระทบมาอีกนิดนึงข้างๆกับลานดนตรีก็ที่สนามกีฬาตินสุรานนท์นะคะ
ค่ะ
13-14 เมษายนสงขลาสงกรานต์ Festival ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งที่เป็นสงกรานต์แบบไทยๆนะคะ
อืม
10-12 เมษายนหลากพระสรงน้ำที่วัดแหลมพอตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ค่ะ
จะไปที่ไหนอยู่แค่ที่ไหนไปได้แมดเลยนะคะ
ใช่
มีหลากหลายที่หลากหลายวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่10
10
ยาวจนไปถึงวันที่ 19 อืม
19 เลยนานสุดนะที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะจัดกันย่าวๆเลยนะคะ
ใช ถ้าเกิดอยากเปียกมากๆอยากจะเปียกทั้งวันทั้งคืนก็ที่หาดใหญ่หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์แต่บอกว่าจัดยิ่งใหญ่ทุกปีเดี๋ยวทีมงาน NBT สงขลาก็ไปด้วยวันนั้นไปเล่นน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาไม่ได้ ไปเก็บบรรยากาศมาให้เลยด้วย
ใช่แล้วก็ไปรายงานสดด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายที่เซ็นทรัลหาดใหญ่สงกรานต์เนี่ยก็ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนที่สงขลาเนี่ยปีนี้ต้องจับตาแลนะ
ค่ะ
ที่ลานดนตรี ว่าปีนี้เนี่ยจัดจะเป็นพันพรือนะคะแล้วก็ที่สนามกีฬาตินสุรานนท์จะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนเนี่ยไปรวมกันได้
อืม ค่ะ
13 ถึง 15 เมษายนนี้กับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ